วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงยีนสัญชาติญี่ปุ่นแบรนด์แรกของโลกนะครับ นั่นก็คือ Big John นั่นเอง นี่ครับผมนี่ สำหรับผมนะครับภาพจำของ Big John นะครับผมนึกถึงนักมวยปล้ำก่อนเลยอย่างแรกนะครับ แต่ <laughs> สำหรับยีนเนี่ยนะครับเป็นตำนานของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ในมือของผมเนี่ยนะครับก็คือยีน Big John Heavy Gauge 17 ออนซ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นผ้าจากอเมริกาเลยนะครับผมก่อนที่เราจะมารีวิวยีนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเรื่องเล่าประวัติ Big John กันนิดนึงนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง ยีน Big John เนี่ยนะครับกำเนิดขึ้นในปี 1940 นะครับแต่ก่อน Big John เนี่ยยังไม่ได้ผลิตกางเกงยีนเพื่อนๆจะเป็นบริษัทนะครับที่ผลิตยูนิฟอร์ม แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆนะครับป้อนในตลาดญี่ปุ่นนะครับซึ่งเสื้อผ้าของ Big John เนี่ยเขาจะทำรูปแบบนะครับตามยูนิฟอร์มของพวกอเมริกันนะครับซึ่งมันก็จะมีความเท่มีความโก้เก๋นะครับแล้วตอนหลังเนี่ย Big John เนี่ยเขาก็เริ่มเอากางเกงยีนจากอเมริกาเข้ามาขาย แต่พอรูปทรงของคนอเมริกันกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่ทำให้ทาง Big John เองต้องมาแก้ทรงปรับเปลี่ยนอะไรกันเยอะแยะไปหมด Big John เองก็เลยคิดว่าถ้าไม่งั้นเราก็ทำยีนออกมาขายเลยดีกว่า Big John ก็เลยสั่งผ้านะครับจาก Cone Mills นะซึ่งเป็นโรงงานเดียวกับรีวายเลยนะครับเข้ามาแล้วก็ตัดเย็บกางเกงยีนขายนะครับก็ขายกันระเบิดระเบ้อนะครับยอดขายเขาสูงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งทางรีวายเนี่ยก็มองเห็นว่าเฮ้ยโอ้ทำไม Big John สั่งผ้าจาก Cone Mills มาเยอะจังนะครับรีวายก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปขอว่าทาง Cone Mills อย่าส่งผ้าให้กับทาง Big John เลยดีกว่านะอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจการค้านะครับคราวนี้ Big John นะครับก็เลยพัฒนาผ้าขึ้นมาเองนะครับกับโรงทอที่ชื่อว่าคูราโบะนะครับหลังจากนั้นเนี่ย Big John ก็ใช้ผ้าของตัวเองครับแล้วก็เย็บยีนของตัวเองขายในญี่ปุ่นนะครับขายดิบขายดีจนมีชื่อเสียงนะครับส่วนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับยีน Big John ในไทยเนี่ยครับที่มีขายแล้วณปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับในอดีตเนี่ยนะครับทางบริษัทในไทยเนี่ยก็ได้เคยซื้อชื่อแบรนด์ของ Big John มา แล้วก็มาตัดเย็บขายนะครับโดยที่รูปแบบต่างๆการผลิตเนี่ยทั้งหมดทำในไทยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือ Big John ที่เคยขายในไทยเนี่ยกับ Big John ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ก็คือคนละบริษัทกันนะครับในมือของผมเนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือ Big John ที่ผมสั่งมาจาก Denimio นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Big John ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ Big John Heavy Gauge 17 ออนซ์ด้วยกันนะครับผมตัวนี้นะครับมันจะเป็นป้ายลักษณะป้ายผ้าที่เคลือบแว็กเอาไว้นะครับตรงนี้แล้วก็มีการสกรีน Big John Heavy Gauge นะครับรายละเอียดของป้ายตัวนี้ก็ถือว่าแตกต่างมากๆนะผมรีวิวยีนมาหลายตัวผมไม่ค่อยเจอแบบนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูป้าย flasher นะครับก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็น Original Heavy Gauge Jean หนา 17 ออนซ์นะครับแล้วตัวนี้เป็นทรง Regular Cut นะครับก็เข้าใจว่าจะเป็นทรงกระบอกตรงนะครับตัวนี้ผ้าของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นผ้า Made in USA เลยนะครับเข้าใจว่าตัวนี้สเปคของเขาเนี่ยคือเขาเอาผ้ามาจากอเมริกาเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาทำการตัดเย็บที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นผ้า shrink to fit ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดแช่เนี่ยมันก็จะหดนะครับ ลายกระเป๋าหลังแบบนี้เป็นลวดลายที่หลายๆคนคิดถึงกันนะครับมันก็จะเป็นลักษณะที่ตัดตรงเรียบๆอย่างนี้เลยนะครับซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะครับแล้วก็จะมี red tab ตรงนี้นะครับเขียนว่า Big John นะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าใครนะครับเคยคิดถึง Big John นะครับที่เคยขายในไทยเนี่ยมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมปลายขานี่ก็เป็นริมแดงแบบคลาสสิกคลาสสิกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลูกโซ่สีทองครับตรงนี้ก็จะเป็นการเดินด้ายโค้งสีทองลักษณะนี้ ด้านหน้านี่ก็จะเป็น coin pocket แบบนี้นะครับซึ่งก็จัดว่าเป็น coin pocket ที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมุดทองแดงนะครับแล้วก็มีตัวอักษร Big John เขียนอยู่นะครับทีนี้มาดูกระดุมเม็ดบนเนี่ยเป็นกระดุมโดนัทช่อมะกอกนะส่วนเม็ดล่างเนี่ยอีก3เม็ดด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆช่อมะกอกเหมือนกันแต่มันจะตันอยู่ด้านในนะครับพูดง่ายๆคือรูปทรงมันคล้ายๆโดนัทแหละแต่ว่ามันจะตันอยู่ด้านในก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ผมก็ไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะครับทีนี้มาดูรังดุมตรงนี้นะครับเขาก็เย็บเก็บมาได้เรียบร้อยดีส่วนผ้าด้านในเนี่ยนะครับก็เป็นผ้าฝ้ายแบบธรรมดาธรรมดานะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนักนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมชอบเนื้อผ้าเขามากๆผ้าเนี่ยผมว่านะผ้าตัวนี้มันน่าจะเป็นผ้าที่เอามาจากอเมริกาแล้วก็ตัวเนื้อผ้าเองเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเอามาใส่ซักผมคิดว่ามันน่าจะทำ vintage fade ออกมาได้สวยเหมือนกันเพราะจากที่ผมได้ลองจับดูนะรูปๆนะเนี่ย indigo ติดมือมาอย่างเงี้ย ผ้าตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะดีนะครับเนี่ย tag ตรงนี้เขาก็เขียนเอาไว้ว่าเนี่ย USA Cotton 100% เลยผมก็เข้าใจว่าเขาอยากจะแบบว่ารำลึกถึงผ้าเก่าๆสมัยก่อนที่ทางยีนในสมัยโบราณมันเคยเฟื่องฟูนะครับผมว่าถ้าได้ใส่ตัวนี้มันก็จะได้ feel ของการได้ใส่ยีนวินเทจนะครับผม สำหรับยีน Big John นะครับปัจจุบันเนี่ยหาซื้อในไทยไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าอยากจะซื้อนะครับสามารถซื้อได้ที่ www.denimio.com นะครับซึ่งทาง Denimio เองเนี่ยครับสามารถส่งมาที่ไทยได้ปัจจุบันเนี่ยผมเข้าไปดูนะก็มีตั้งแต่ประมาณ17 ออนถึง23 ออนเลยนะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับแล้วก็แบบว่ามีอดีตนะที่ผูกพันกับ Big John นะครับก็ลองเข้ามาดูได้นะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับสามารถพิมพ์โค้ดส่วนลดนะครับ Eakko X Denimio 12 นะครับก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 12% นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ